สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพเมื่อเช้านี้มีคนโทรมาปรึกษาหลายรายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจะขับไล่ คนออกจากบ้านเช่าอาคารที่ดินนะครับ หลายคนไปเจรจาแล้วผู้เช่าก็ไม่ยอมออก นะครับนะเจ้าของบ้านก็เลยอยากจะให้ขับไล่ไวๆนะผมได้แนะนำนะครับให้ทำตามกฎหมายนะครับอย่าไปขับไล่ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าไปขับไล่ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเกิดการทะเลาะวิวาท และอาจมีการทำร้ายร่างกายหรือฆ่ากันตายได้เหมือนกับที่เป็นข่าวดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกข์ นะครับหากต้องการที่จะขับไล่บุคคลออกจากบ้านของท่าน ท่านต้องใช้สิทธิทางศาลและต้องเอาหมายจับของศาลมาให้ตำรวจท้องที่จับอย่าไปเจรจาด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่มีปัญหาต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการขับไล่ก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามทนายเดชาได้นะครับอย่าไปขับไล่ด้วยตัวเองอาจจะถูกยิงตายได้นะครับนะต้องใช้บริการศาลขอหมายจับเอาตำรวจไปจับอย่าไปไล่ด้วยตัวเองจำไว้เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ